ดร.
ทีนี้
เสกสกล อัฏฐวงศ์
ใช่ค่ะทีนี้คำถามคือทำไมต้องไล่คุณพีระพันธุ์ออกจากหัวหน้าพรรคมันแรงขนาดนั้นเลยเหรอคุยกับเจ้าตัวนะคะคุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์หรือว่าคุณแรมโบ้อีสานนะคะอดีตผู้ก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องหมิวสวัสดีพี่สำราญไม่เจอกันนานเลยนะทั้งน้องหมิวทั้งพี่สำราญเนี่ยไม่เจอกันเลยคิดถึงอยู่
ครับ เดี๋ยวเสียเวลาถามตรงๆเลยตอนนี้ยังเป็นสมาชิก
ค่ะ
ครับ
พรรคไหม
แต่ผมเองเนี่ยเป็นผู้เสียสละมาตลอดนะพี่สำราญน้องหมิว
ค่ะ
ตอบไม่
คื
ตกลงเป็นไม่เป็นตอนนี้
อ พอจะได้เป็นสส เขาก็บอกว่าให้ผมลาออกแล้วก็ให้แม่เลี้ยงสิริวัลเป็นแทนระดับที่16ผม15พอถึงคิวผมก็มาบอกให้ผมออก
เขานี่ใครคะ
แต่ผมก็เสียสละ ก็ด้วยเหตุผลว่าผมอาจจะเป็นตัวประเด็นปัญหาทำให้พรรคเข้าร่วมรัฐบาลไม่ได้หรือเปล่าผมไม่รู้แ
เขานี่ใครคะ
นี่คุณ
ต่ว่าผมเป็นคน
น้องหมิว
ผมไม่ยึดติดอ่ะคือให้ออกก็ออก
น้องหมิวถามว่าเขาคนนั้นคือใครที่ให้ออกอ่ะ
นะ
น้องหมิวถามว่า
อย่าให้พูดเลย
อย่าให้พูดเลย
ถ้าพูดแล้วมันจะสาวความลึกไปอีกเอาว่าเป็นว่าผมเป็นคนตั้งพรรคอะไรที่ผมเสียสละให้ได้
ค่ะ
ผมก็เสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งตำแหน่งบัญชีรายชื่อผมเป็นคนก่อตั้งพรรคลำดับที่15ผมก็ไม่อยู่ร้องเราควรจะได้ลำดับดีๆกว่านั้นได้15เรายังไม่บ่นเลย
เอาตกลงเสียสละ
คือความเสียสละ
เสียสละ
เสียสละทุกอย่างแม้กระทั่งตอนมีเรื่องข่าวที่ผมลาออกจากผู้ช่วยนายกนะฮะแล้วผมก็กลัวจะกระทบพรรค ว่าจะเสียถึงผมยังต้องลาออกจากพรรคชั่วคราวก่อนนะ คือสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมทำเพื่อพรรคเพราะผมรักพรรคพรรคนี้ผมจดตั้งมาตั้งแต่ต้นปี64นะฮะแล้วคุณพีระพันธุ์มาขอยืมผมไปใช้ตั้งเมื่อปลายปีเป็นปีนะและการไปจดทะเบียนพรรคเนี่ยต้องเสียเงิน ให้กับนายทะเบียนมัดเป็นล้านๆนะต้องเก็บค่าสมาชิกคนละไม่เกินคนละพันคนละ50,000ไม่เกิน50,000
โอเค
บาท
ทีนี้รวบตึงเลยรวบตึงมาถึงตรงนี้แล้วทำไมต้องมาทวงคืนพรรคนาทีนี้ตอนนี้
มันมาทวงคืนนี่พี่สำราญกับน้องหมิวก็เห็นดูดีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งนะ ผมทราบข่าวว่าหัวหน้าแกไม่มีความ ใสสะอาดเหมือนที่เป็นข่าวที่ไอโอทั้งหลายพวกต้อมพีระพันธุ์ทั้งหลายมาโฆษณากันข้อที่หนึ่งเอาผมเห็นเลยมีหลักฐานด้วยปรากฏด้วยจะถ้าจะดูเดี๋ยวจะส่งไปให้ แกเนี่ยลงหัวหน้าก็ลงเป็นหัวหน้าพรรคเบอร์ที่หนึ่งนะฮะและแกยังไม่ทันออกลาออก จากเลขาธิการพรรคเลย จุดตรงนี้ทำไมแกถึงผมก็สงสัยทำไมแกถึงรีบชิงลาออกก็เพราะแกยังไม่ลาออกจากข้าราชการการเมืองแล้วมาลงสมัครสส
นี่ข้อหนึ่งข้อที่สอง
มันไม่ได้ มันผิดกฎหมายข้อที่หนึ่งแล้วเอาข้อที่สองนะ แกบอกว่าแกไปยื่นไปก่อการจะแต่งตั้งมติกรรมการบริหารพรรคต้องแต่งตั้งแกเป็นรัฐมนตรีก็เสนอขึ้นไปที่นายกและแกไปกรอกข้อความตามจิตตามที่ให้กรอกตามของสำนักเลขาธิการรัฐมนตรีว่าแกไม่ถือหุ้นไม่ถืออะไรไม่มีบริษัทไม่มีอะไรพอไปตรวจสอบแล้วหุ้นยังเดินอยู่ทุกอย่าง ยังมีการเคลื่อนไหวมีชื่อแกอยู่ทุกอย่าง 4-5 บริษัทเลยยังมีชื่อแกพาปรากฏอยู่เลยแกไม่ถอนออกไม่ย้ายไม่โยกไม่เอาไปให้ตลาดหลักทรัพย์เขาดูแลอยู่หรือฝากไว้ก่อนไม่ทำอะไรสักอย่าง นะ ข้อที่3นะที่เราเห็นก็คือว่ามันเกินไปนะฮะสิ่งที่เราเห็นชัดก็คือ เอาคนที่ใกล้ชิดที่เป็นคนถือหุ้นในบริษัทเช่นยกตัวอย่างได้เลยไม่เป็นไรฟ้องผมอยากฟ้องก็ฟ้องพลโทเจรนัยคุณเปิ้ลคุณโก้สยามกรรมการบริษัทคุณประกมศักดิ์จุนวรรณเหล่านี้
พลโท
ตั้งเป็นโดยเฉพาะคุณเจรนัยตั้งเป็นบอร์ดการไฟฟ้าผลิตคุณพีระพันธุ์เป็นรัฐมนตรีคุมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและไปตั้งคนในบริษัทเป็นกรรมการไฟฟ้าฝ่ายผลิตมันเป็นมีผลประโยชน์ทับซ้อนไหม แล้วไปตั้งคนของตัวเองในบริษัทมีตำแหน่งทั้งนั้นเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีเป็นตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายก
โอเค เอาอีกสัก
ไอ้อย่างนี้
ขออีกสักข้อ
มันเหมาะไหมเอาอีกสักข้อไหมอีกสักข้อไหมอีกสักข้อไหม
เอาอี กสักข้อหนึ่งเอา
เชิญเลยค่ะ
แล้วเรื่องเจลาแกให้ไปสองข้อก็อีกสองข้อ
เชิญนะ
ให้ไปชี้แจงปปชเรื่องไปเอาสติ๊กเกอร์ไปติดรูปไปแจกของเนี่ยพอปปชนัดแกก็ลงไปลาว ลงไปลาวในวันเดียวกันทั้งที่ลาวก็ไม่ได้มีกำหนดการล่วงหน้าเลยแล้วมาร่วมถึงเรื่องที่สาม วันอภิปรายงบประมาณที่เป็นเรื่องใหญ่โตของประเทศชาติเป็นเรื่องผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเป็นเรื่องงบประมาณแผ่นดินที่จะต้องไปดูแลให้พี่น้องประชาชนพัฒนาบ้านพัฒนาเมืองแกกลับหนีไปอยู่เซี่ยงไฮ้กลับหลบไปอยู่เซี่ยงไฮ้นะไม่ใช่หนีแล้วไปทำอะไรอยู่เซี่ยงไฮ้ผมไม่รู้ แล้วแกก็ไม่อยู่ชี้แจงสภาจนฝ่ายค้านต้องอภิปรายว่ารัฐมนตรีทำไมไม่อยู่
ก็กลับ ก็เห็นกลับมาชี้แจงทันเนี่ย
และสุดท้ายอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวยังไม่จบอีกข้อเดียวแล้วพอยิ่งอยู่บริหารเนี่ย คนบอกว่าเข้าพบยากมันเข้าพบติดต่อไม่ได้โทรศัพท์ไม่ได้เข้าไม่ถึงและสุดท้ายก็บอกว่าไม่หัวหน้าเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วไม่อบอุ่นมันมีแต่ความแตกแยกมีแต่ความเล่าฉานในพรรค และผมเป็นคนก่อผู้ก่อริเริ่มก่อตั้งพรรคผมไม่ได้ขายพรรคนะผมไม่ยืมไปเนี่ยแล้วผมจะไม่เดือดร้อนได้ยังไงผมก็ต้องห่วงพรรคผม2 ปีผมไม่เคยพูดอะไรในการบริหารให้โอกาส
เอาถ้างั้นตอบคำถามทำไมมาออกมาพร้อมกับจังหวัดที่คุณสุชาติเคลื่อนไหวพอดีเลยมัน
ก็พรรคจะพังไงก็พอสสจะไปไงผมไม่อยากให้สสไปไงผมอยากถ้าหัวหน้าใส่อิสระสักคนพอสสอาจจะอยู่พรรคไม่ไปพรรคอื่นเพราะเขาบอกว่าเขาไม่อยากอยู่กับหัวหน้าแล้วจะทำไงอ่ะ
อ๋อ
หัวหน้าเขาต้องพิจารณาตัวเองก็ต้องเปลี่ยนสิเปลี่ยนแล้วก็ไม่ใช่ว่าผมทวงมาเป็นพรรคมาไอ้แรมโบ้เป็นหัวหน้าพรรคไม่ใช่
คุณ
พรรคเป็นสถาบันเป็นของประชาชนแล้วก็ประชาชนนะมันต้องเป็นของประชาชนแต่เราต้องให้เปลี่ยนกันบ้างเปลี่ยนคนอื่นบ้างยกตัวอย่างเช่นนะสมมุตินะอันนี้ผมสมมุติว่าอย่างคุณฉิงก็เป็นได้ นะคุณจุติก็เป็นได้นะแต่ว่าคนที่ทำงานเก่งคนที่รับผิดชอบทำงานดีเนี่ยมันก็อย่างคุณสิงห์คุณเอกนัฏก็ทำได้ก็เป็นหัวหน้าพรรคได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใครก็ได้แต่ไม่ใช่แรมโบ้ไม่ใช่ว่าแรมโบ้จะกลับมาเป็นหัวหน้าเพื่อคืนหรือว่าเป็นกรรมการคืนผมไม่ได้คิดอะไรเลยเรื่องพวกนี้แต่ผมห่วงพรรคในฐานะที่ผมเป็นผู้บุกเบิกและลงทุนแล้วก็เราก็ลงทุนไปแล้วก็ทำงานทำตามกฎกติการะเบียบของกกต.แล้วท่านไปช่วยผมไหมล่ะก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรผม
ค่ะ
นะแล้วก็มายืมพรรคไปแล้วเพิ่งมีปัญหาจะไม่ให้ผมออกมาพูดได้ยังไงจะมาบอกว่าผมเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงไม่เป็นสมาชิกพรรคโอ้โหเสียสละให้ขนาดนี้
เอ๊ะคุณแรมโบ้ได้ฟังคำชี้แจงจากคุณเอกนัฏก็ดีหรือว่าเสหิที่ออกมาโพสต์ชี้แจงบ้างหรือยังคะ
สสก็ไม่ยอมเป็น ฟังหมดแล้วในชัยประชาก็คุยกับคุณเอกนัฏ
อืม
ก็ไม่มีปัญหาอะไรเสหิก็รักกันไม่มีปัญหาเสหิก็พูดซอฟไม่มีอะไรแต่เราก็ต้องอธิบายให้เพื่อนๆเหล่านี้ได้เข้าใจว่า
ค่ะ
เขายังไม่เข้าใจความจริงเขาไม่เข้าใจยิ่งเสหิมาบอกพรรคไม่เคลื่อนไหวเนี่ยมันเคลื่อนไหวหมดเลยเพิ่งไปกู้ไปยืมไปกู้เงินกู้ทองมีหลักฐานหมดเราจะดูอะไรเรามีหลักฐานหมด
กู้อะไรคะ
ว่าพรรค กู้เงินไงกู้ บริษัทไปกู้ทรัพย์สินกู้เงินเข้ามาบริหารในบริษัทไง
กู้เงินมา
อยากจะดูเดี๋ยวจะส่งให้เดี๋ยวจะส่งให้เดี๋ยวจะส่งให้
กู้เงินมาบริหารกู้เงิน มาดูแลพรรคเหรอหรือยังไง
ไม่ใช่มาทำบริษัทบริหารกิจการไม่ใช่บริษัทว่างไม่ใช่บริษัทตาย
อ๋อ โอเค
เสบอกว่าบริษัทนิ่งไม่ได้เคลื่อนไหว
อือฮึ
บริษัทจะเพิ่งขึ้นไหวกู้ทรัพย์สินกู้อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเขาอยู่ยังเคลื่อนไหวอยู่
อ๋อหมายถึงบริษัทที่มีชื่อคุณพีระพันธุ์ถูกไหมคะ
ความหมายผมอยู่ตรงนั้น
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
อาโอเค
นะมีทั้งชื่อคุณแม่คุณแม่เสียชีวิตไปตั้งนานแล้วก็ยังมีชื่อคุณแม่อยู่นะชื่อภรรยามีอะไรหมดมีชื่อพวกลูกน้องทีมงานที่ไปเป็นบอร์ดมีหมด จะดูเอกสารที่ส่งให้หมด
สรุป
มันเท็จจริงไม่รู้แต่เราก็ไม่ได้ว่าผิดหรือถูกแต่ก็ให้กระบวนการทางกฎหมายก็ตรวจสอบยิ่งมาล่าสุดปปชไปแจกถุงปปช
เอา โอเค
เรียกมาชี้แจงก็ไม่มาชี้แจงมันก็เสีย
อันนั้นโอเคแหละ
ไม่ออกมาแถลงการอะไรเลยเพราะไม่ออกมาแถลงการอะไรเลย
ก็ให้เป็นเรื่อง ของปปชไปสรุปแล้วเนี่ยคุณแลมโบ้
ไอ้พี่
คุณแลมโบ้
ไม่ใช่ พี่สำราญ
คุณแลม นิดเดียว
คือพี่ตุ๋ยวีรพันธ์ต้องออกมาชี้แจง
โอเคโอเค
มันจะได้สบายใจถ้าชี้แจงว่าผิดหรือถูกที่เขาไปร้องกันหลายเนี่ย
คุณ
ถ้าชี้แจงสังคมมันจะได้เข้าใจมันจะได้สว่างไสว
อย่างนี้ โอเคเห็นด้วยเห็นด้วย
ว่าตัวเองคลีน
เห็นด้วยว่าคุณพีระพันธุ์ต้องชี้แจงแต่ว่าถามตรงๆว่าคุณแลมโบ้ไม่ได้เป็นขบวนการเดียวกับคุณสุชาติที่ออกมาเพื่อเที่ยวนี้มัน
ครับ ผมไม่คุยเลยผมไม่คุยกับท่านสุชาติผมไม่คุยเพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวคุณสุชาติจะอยู่หรือจะไปผมยังไม่รู้เลยแต่ว่าผมรู้อย่างเดียวว่าวันนี้นี่มีสสหลายคนโทรมาหาผมพี่สำราญน้องเหมียว
ไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ
บอกว่าพี่ลำโบ้ในฐานะพี่เป็นคนก่อตั้งพรรคแล้วก็วันก่อนหัวหน้าพรรคก็มายื่นเสนอแล้วว่าให้พิจารณาตัวเองให้ออกนะหัวหน้าพรรคคนเก่าที่ผมตั้งคือคุณไตรภพนะครับก็มายื่นกรรมการบริหารพรรคเก่าก็มายื่นเขามีสิทธิ์เพราะเขาเป็นคนไปลง
ค่ะ
ล
เข้าใจ
งขันลงอะไรกัน
ทีนี้ถ้าคุณพีรพันธ์ยังไม่ขยับเขยื้อนอะไรนี่มาตรการของคุณแรมโบ้กับคณะนี่คืออะไร
แล้วเขาจะไม่รัก มันก็จะมีปัญหาก็คือผมไม่ได้มีปัญหาตรงส่วนตัวกับพี่ตุ๋ยพี่พีระพันธุ์ผมก็ให้ความเคารพท่านอยู่แต่ท่านต้องพิจารณาว่าท่านไปไม่ได้พรรคมันจะแตกคนมันจะออกจากพรรคหมดเพราะท่าน
แตกเลยใช่ไหมคะ
ดังนั้นนะท่านต้องออกแล้วให้คนอื่นเป็นแทนเพื่อรักษาพรรคไว้แค่นั้นเอง
ค่ะ เมื่อวานเลขาขิงยืนยันว่าพรรคไม่แตกนะคุณแรมโบ้
นะ ก็ถ้าเกิดพรรคไม่แตกกับคุณเลขาถึงก็มาเป็นหัวหน้าเองไหมล่ะ มาเป็นหัวหน้าเองไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่า ยังเป็นคุณพีระพันธุ์เชื่อผมเถอะพรรคเหลือไม่ถึง 10เอานี่ผมพูดให้ได้เลยไปหมด
นี่เขาบอกว่าพรรคไม่แตกหรอก
แล้วยิ่งล่าสุดเนี่ยนะยิ่งมาออกระเบียบกันเมื่อเดือนมีนาเนี่ยมาประชุมโดยไม่เชิญสสเข้าประชุมด้วยเอาไปเอาประธานสาขาไปเอาคนข้างนอกไปเอาประธานสาขาเอาสมาชิกมาประชุมกันเองแล้วมาแก้ไขข้อบังคับใหม่เนี่ยแล้วจะมาบีบให้สสอ่อนพ้นสมาชิกภาพมันทำไม่ได้มันผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
โอเค
ส สเขามีเอกสิทธิ์รัฐธรรมนูญมันใหญ่กว่าข้อบังคับพรรคอย่ามาเครื่องมาเตะมาข้อระเบียบ
อย่างนี้ คุณแรมโบ้สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆสุดท้ายแล้วพรรครวมไทยสร้างชาติจะไม่แตกหรอกแต่จะเหลือน้อยที่สุดเหลือไม่กี่คนแล้วส่วนใหญ่จะ
ครับ ก็เหลือน้อยสิถ้าหัวหน้ายังบริหารอย่างนี้มันก็เหลือน้อย
ไม่ บอกเขาบอกว่าจะอพยพไปอยู่โอกาสใหม่หมดนี่จริงไหมเชื่อไหม
ผมไม่รู้ไอ้ตรงนั้นแต่ว่าไอ้อพยพไม่อพยพผมไม่รู้ผมรู้ว่าเปลี่ยนหัวหน้าเนี่ยนะสมมติว่าเอาคุณจุติก็ได้แต่สมมติว่าเป็นคุณสุชาติก็ได้สมมติว่าเป็นคุณอะไรก็ได้คนเก่งๆในพรรคมันเยอะหรือคุณสิงห์เอกนัฏก็ได้ใครก็ได้นะขึ้นมาเป็นหัวหน้าเนี่ยผมว่าคนยังอยู่เยอะนะแต่แล้วก็คนจะไปน้อย
คำตอบคือขอให้เปลี่ยนพีระพันธุ์เท่านั้น
นะ เปลี่ยนพีระพันธุ์เพราะว่าคุณพันธุ์เนี่ยแกอ้างแต่ว่าแกคลีนและแกผลประโยชน์ไม่ทับซ้อน
โอเค อ่ะ
แล้วแกก็ไปตั้งคนในบริษัทไปเป็นบอร์ดรัฐวิสาหกิจแล้วแกเป็นรัฐมนตรีพลังงาน
เอา ตามนี้ก่อน
และเอาคนของแกไปเป็นบอร์ดการไฟฟ้าส่วนภูมิส่วนไฟฟ้า
เดี๋ยวค่อยต่อภาคสองคุณแลมโบ้
ฝ่ายผลิต มันไม่ได้
ค่อยต่อภาคสอง
เพราะอย่างนี้
นะเอาละวันนี้ก็พอประมาณแล้วได้
ครับ น้อย
ขอบพระคุณ
เวลา
จังเลยพี่ลานน้องเหมียวน้อยจังเลยอ่ะ
นะคะ
เวลาตามนี้
เดี๋ยววันหลังเชิญมาที่สถานีเลยนะ
นี่
ได้จะมานั่งรายการเลยน้องเหมียวจะเอาหลักฐานมาโชว์มีอะไรมาโชว์ให้หมดเลย
คะ
มากกว่าคนอื่นแล้วนะโอเคขออภัยตัด
ขอบคุณมากพี่สำราญ
หมดเวลา
เดี๋ยวเจอกัน
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณแรมโบ้อีสานนะคะโอ้โห
ครับสวัสดีครับ